เขาไปนู่นแล้วเขาไปตุลแล้วอ้าวลัคนาราศีตุลนะ ชาวลัคนาราศีตุล ดาวจะไปกองรวมกันอยู่ นะฮะ นะฮะ5ดวงในเรือนมรณะ นะ5ดวงในเรือนมรณะ ถามว่าจะส่งผลอย่างไร อย่าไปกลัวนะครับมันไม่ได้เสียหายทั้งหมดหรอกไอ้5ดวงมรณะเนี่ยแต่ไอ้เรื่องที่ต้องระวังก็มีแต่เรื่องดีก็มีนะอย่าไปคิดว่ามันจะไม่ดีทั้งหมด5ดวงที่ไปอยู่ในเรือนมรณะตรงนี้นั้น เหมือนกับคุณพยายามที่จะรีเซ็ตตัวเองใหม่ อยากเริ่มสิ่งใหม่ๆมีความรู้สึกถึงปัญหาจุกจิกในช่วงที่ผ่านมา เครียด นะฮะทีก็แทบจะเอาตีนไก่หน้าผากเหมือนกันนะ ชาวลัคนาราศีตุลน่ะ อันนี้พูดถึงลัคนาใช่ไหมคะไม่ใช่ราศี โอ้ยเขาพูดจนงี้ฟังไม่ชัดเจนอีกเหรอ พูดจน รอบที่ 1,854,694 แล้วว่าลัคนาโอ้ยไม่ดุนะคะแค่อธิบายแต่เสียงมันดังเฉยๆนะ นั่นแหละชาวลัคนาราศีตุลน่ะนะครับช่วงนี้เป็นช่วงที่คุณกำลังจะ reset ตัวเองใหม่นะ ที่ผ่านมาเนี่ยก็มีความจุกจิกใจอยู่ไม่น้อย มีความเครียดแต่สิ่งหนึ่งที่มอง นะครับมองเห็นได้ชัดเจนคือ การงานคุณกำลังจะมีความก้าวหน้าไปในทิศทางที่ดี นะครับจะมีข่าวดีในเรื่องของงานโดยเฉพาะงานที่คุณจะต้องเดินทาง จะมีความสำเร็จอย่างมากนะครับ นะ จะมีความสำเร็จอย่างมาก นะครับแต่บอกก่อนว่าชาวลัคนาราศีตุล นะครับดาวเดินแบบเนี้ยอย่าไปสะสม ความเครียดความ toxic อยู่ในตัวเองมากนะ นะฮะอย่าไปสะสมความเครียดความ toxic อยู่ในตัวเองมากนะครับหัดคิดอะไรที่มันเป็นแง่บวกบ้างแง่ดีบ้างเหตุผลเพราะว่ามันมีดาวบาปพระเคราะห์ทำมุมปลายหอกอยู่ เครียดนอนไม่หลับนะฮะ นั่นแหละก็ทำให้ ก็เครียดอะนอนไม่หลับอะจุกจิกใจอะนะฮะดาวมันเดินมรณะหลายดวงเนี่ย ฉะนั้นชาวลัคนาราศีตุลคุณจำเป็นต้องบริหารอารมณ์ของตัวเองให้ดี นะฮะบอกเลยนะต้องพยายามบริหารอารมณ์ของตัวเองให้ดี ไม่ฉะนั้นแล้วเดี๋ยวจะไปกระทบเรื่องเงินที่มันดีอยู่แล้ว นะฮะจะไปกระทบทำให้เราก็บริหาร สิ่งเหล่านี้ได้ไม่ดีเท่าที่ควร นะ นะฮะ นะ ฉะนั้นชาวลัคนาราศีตุล นะครับดาวที่ไปอยู่ในเรือนมรณะ5ดวงตรงนี้นั้น วิธีแก้เคล็ดง่ายๆนะครับให้ไปทำบุญนะครับกับพระที่ชราหรือพระที่อาพาธนะ นะครับก็จะส่งผลดีได้ตามหลักของโหราศาสตร์ นะฮะ นะครับ นะฮะฉะนั้นนี่แหละคือชาวลัคนาราศีตุลมันจุกจิก เรื่องอะไรรู้ไหมชาวตุลเนี่ย จุกจิกเรื่องส่วนตัวไงเรื่องความรักไง นะฮะ เพราะว่าอะไรเพราะว่าดาวเจ้าเรือนคู่แม่งอยู่ในเรือนอริ ติดกับความรู้สึกจุกจิกใจ นะฮะไม่ค่อยมีความสุขหงุดหงิด นะฮะ นะครับ ผมราศีตุลย้ำว่าราศีครับทำไมตรงมาก อย่างนี้ผมอธิบายให้ฟังแล้วกันนะฮะพูดไปแล้วล่ะรอบที่ 1,856,000 แล้วแต่อธิบายอีกรอบหนึ่ง คือบางคนที่มันตรงเนี่ยเพราะว่าเวลาเกิดมันไปสัมพันธ์อยู่กับดาวอาทิตย์ ซึ่งทำให้ลัคนากับราศีเนี่ยมันมีความสัมพันธ์กัน นะแต่ของผมเนี่ยผมเน้นลัคนาราศีซึ่งจะต้องใช้วันเดือนปีแล้วก็เวลาเกิดมาคำนวณร่วมกันนะเข้าใจนะอ้าวโอเค คุณจุ๋มจิรนันท์เลิกสามีแล้วค่ะอ้าวคุณจุ๋มเลิกกับผัวแล้วเหรออะไรวะคุณจุ๋ม คุณจุ๋มนี่นะ นะฮะ นะครับเอ้าชาวลัคนาราศีตุลนะผมว่าเรื่องอื่นเนี่ยค่อนข้างจะลงตัวในหลายๆด้าน ก็จะมีแต่เรื่องความรักนั่นแหละที่มันยังเป็นตะกอน นะฮะยังตกสะเก็ดอยู่ นะครับนะฮะยังมีความรู้สึกไม่สบายใจหม่นๆยิ้มแห้งๆยิ้มแย่ๆเงี้ยแบบมันยิ้มกันแกนอ่ะ นะฮะนั่นแหละนะชาวลัคนาราศีตุลนะ คุณอะไรเนี่ยว่าลายลักษณ์บอกว่านี่โดนเทมาค่ะ คิดวนไปวนมาไม่ออกจากทุกข์เลยค่ะลัคนาตุลไอ้ห่ามันคิดว่าเราเป็นแฟนหรือคิดว่าเราเป็นน้ำล้างชามวะเนี่ยมันเทเราอย่างเงี้ย เว้ยเฮ้ยนะฮะ แฟนนะเว้ยไม่ใช่น้ำล้างชาม นึกก็เทก็เทกันอย่างเงี้ยเหรอ อะไรวะ นะฮะ นะครับ นะชาวลัคนาราศีตุลนะคือช่วงนี้ดาวความรักมัน อยู่มรณะอยู่แล้วแล้วอยู่กับราหูอ่ะ มันทั้งมึนๆอึนๆคิดเครียดระแวง เบื่อเบื่อยังไงเนี่ยมันปนกันอยู่ นะฮะวิธีแก้เคล็ดก็คือคุยกันแต่เรื่องดีๆหรือถ้าบางคนจะต้องเดินทางด้วยก็ทำให้ห่างกันบ้างมันก็จะได้ มีความคิดถึงบ้าง นะฮะ เอาถัดจากคุณวลัยลักษณ์ที่โดนเทมาคุณอะไรอรวรรณบอกสามีทิ้งแล้วค่ะเอ้าไอ้นี่ อะไรวะ คิดว่ากูเป็นไม้ไอติมหรือไงวะที่กินเสร็จแล้วก็จะทิ้งเลยไม่ใช่ มาทงมาทิ้งได้ไงนะฮะตุลครับควรอยู่ใกล้หรือไกลคนรักดี ก็อยู่ใกล้ก็มีปัญหาจุกจิกเหมือนกันก็อย่า ก็ไกลบ้างใกล้บ้างสลับไปแต่อยู่ด้วยกันตลอดไม่ค่อยดีหรอกนะฮะมันมีแต่เรื่องราวทำให้หงุดหงิดนะ อะไรวะอ้าวนี่มาอีกแล้วตุลค่ะเพิ่งถูกเท ไอ้นี่ มึงเทเขาง่ายๆเหรอไม่ใช่น้ำล้างชามล้างถ้วยนะเว้ย แม่งเอ้ยคิดว่าเป็นน้ำชามก๋วยเตี๋ยวแน่เลยอะไรก็เท มีวิธีแก้ไหมคะโดนเทไปแล้วก็จะแก้เก้ออะไรเรานี่ก็จะเอาแต่วิธีแก้อย่างเดียว ผมบอกเลยนะว่า ดวงมันก็คือดวงนั่นแหละนะฮะการแก้คือคนพุทธน่ะก็ต้องพยายามทำจิตใจให้มันมีสติบ้าง นะฮะไปแก้คงแก้เคล็ดอะไรแต่ผมไม่สนับสนุนหรอกนะไม่นิยมด้วย นะฮะไม่นิยมเลยนะฮะเราคนพุทธกันนั่นแหละก็ทำบุญสุนทานเนี่ยมันจะกลับก็กลับมาไม่กลับก็ช่างแม่งเหอะ บางทีก็ไปจมอยู่ความทุกข์มากอ่ะมันยังมีเรื่องอื่นต้องให้ทำอีกเยอะอ่ะ นะฮะอาจารย์เปิดอีกเพจที่ปรึกษาคนอกหักโอ้โห อย่าให้พูดอย่าให้พูด นะเอา นะ ตุลค่ะแม่นมากตุลเนี่ยอย่างนี้แหละแต่ว่าเรื่องอื่นมันดี นะฮะ เรื่องอื่นมันดีไม่ต้องห่วง นะฮะอยากให้อาจารย์เปิดเพจที่ปรึกษาคนอกหักเอาอันนี้ก็ยุนี่ก็มาอีกเอาจริงๆเหรอ เอาอย่างนั้นจริงๆเหรอโอ้ยตายแล้วตายแล้ว นะฮะฉะนั้นชาวลัคนาราศีตุลนะย้ำนะ ช่วงนี้ถ้าความรักมัน ส้นตีนนะเอาไม่ต้องส้นตึกหรอกส้นตีนเลยก็แล้วกัน ก็พยายามไปเบนโฟกัสไปเรื่องอื่นบ้างเพราะถ้าเกิดเราไป จับอยู่กับมันอย่างเงี้ยมันทำให้เราเครียด พอเครียดแล้วแม่งก็แบบ อ่องอ่ะ คิดอะไรวนไปวนมาเนี่ยนะครับ นะเชื่อผมแล้วเดี๋ยวจะ happy ขึ้น นะ นะครับ นะครับนะ อะไรเนี่ยสามีที่ดีคือสามีใหม่แล้วก็หัวเราะ ไหนจะหาใหม่ไง ไปยุเขาดีนักอ่ะ ความรักดีไง ไม่ได้ว่าอะไรนะข้าแค่ถามไม่เฉย <laughs> อ้าวโอเค นะฮะ